ลากยาวๆเลยนะครับผม ตู้เชื่อม 200 แอมป์แบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าแบตยังไม่ได้ชาร์จเลย วันนี้เพิ่งทำเสร็จก็ลองเลยครับ เปิดหลอดไฟทั่วบ้านเลย ต้องขึ้นไปเก็บสายแผงอีก เออ พอละ เดี๋ยวบ่มีไฟสอดแจ้ง <laughs> นี่ครับผม บ้านใหม่นะครับท่านลูกค้า อันนี้ 12 กิโลวัตต์นะครับ 12,000 วัตต์ เต็มเปี้ย บ้านใหม่ครับ ยังบ่ทันได้ขึ้น เพิ่นให้เอาไฟโซลาร์เซลล์มาติดก่อนนะครับ แบตลิเธียมครับผม แต่ว่าใส่เพิ่นโมดูลรุ่นหนึ่งก่อนนะครับนะ ต้องกลับไปเอามาอีก อันนี้คือเขามาเทสระบบก่อนนะครับ ก็นี่ร้อนทำงานนะครับ เตรียมงาน พัดลมเจนนะครับ รู้ไหม พัดลมจะบอดแปลงนะครับ แปลงใหม่นะครับ ใส่ซี่ใหม่เบิดนะครับผม เนี่ย หม้อแปลงทองแดงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ขดลวดฮิตาชิคือเก่าเนี่ย อันนี้ 12K นะครับ คอนดักเตอร์ 600 แอมป์นะครับ อินดักเตอร์ แรงผมคอนนะครับ คอน แล้วก็นี่พัดลมเจนนะครับ พัดลมเจนก็หมายถึงว่ามัน เอาครับ วันนี้ก็ 29 กุมภาพันธ์ 2567 เอา มุมสูงกับค่ำคืนวันที่ 29 ครับผม แผงนะครับ 550 วัตต์ครับผม โมโนฮาฟเซลล์นะครับ เก้าแผงนะครับ เก้าแผง นี่ หยับยึดกันโค้งนะครับ กัน <coughs> เสิร์ชกันโค้งฟ้า นี่ ที่ตรงกลางตรงนี้เนาะ นะครับ สายดินใส่กาวใส่ฉนวนนะครับ ลงไปข้างล่างนู่นแหละ เข้าไปข้างล่างเนาะ ค่ำคืนอันมืดมิด <laughs> จักทุ่มเนาะ นี่ครับ ไปที่แท็งก์น้ำเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวผมเบิ่งนาฬิกาก่อน ครับ ท่านใดช่างโปรก็ค่ำคืนนี้เนาะ นี่ครับ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มของวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 เนาะ เอานะครับ ก็นะครับ ลอยโฟลมได้ดีแน่นอน อากาศนะครับ ยังอยู่สูงอยู่สินะครับ สูงนะครับนี่ จากพื้นดินก็ว่ามันตึกสามชั้นเลยแหละนะครับ เอา เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับผม บรรยากาศข้างล่างเนาะ ลากยาวๆเลยนะครับผม ตู้เชื่อม 200 แอมป์แบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนั่นแหละนะครับ แต่ว่าแบตยังไม่ได้ชาร์จเลย วันนี้เพิ่งทำเสร็จก็ลองเลยครับ เปิดหลอดไฟทั่วบ้านเลย ต้องขึ้นไปเก็บสายแผงอีก เออ พอละ สิบ่มีไฟสอดแจ้ง <laughs> นี่ครับผม บ้านใหม่นะครับท่านลูกค้า อันนี้ 12 กิโลวัตต์นะครับ 12,000 วัตต์ เต็มเปี้ย บ้านใหม่ครับ ยังบ่ทันได้ขึ้น เพิ่นให้เอาไฟโซลาร์เซลล์มาติดก่อนนะครับ แบตลิเธียมครับผม แต่ว่าใส่เพิ่นโมดูลรุ่นหนึ่งก่อนนะครับนะ ต้องกลับไปเอามาอีก อันนี้คือเขามาเทสระบบก่อนนะครับ ก็นี่ร้อนทำงานนะครับ เตรียมงาน พัดลมจีนนะครับ รุ่นใหม่พัดลมจีนบอร์ดแปลงนะครับ แปลงใหม่นะครับ ใส่ซี่ใหม่เบิดนะครับผม เนี่ย หม้อแปลงทองแดงแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ขดลวดฮิตาชิคือเก่าแหละ นี่ 12K นะครับ คอนดักเตอร์ 600 แอมป์นะครับ อินดักเตอร์ แรงผมคอนนะครับ คอน แล้วก็นี่พัดลมจีนนะครับ พัดลมจีนก็หมายถึงว่ามันไม่ดึงพลังงานจากบอร์ดจากอะไร คือพอปั่นตัวเองปุ๊บมันก็จะเลี้ยงกันเองนะครับนี่ สามตัวเนี่ยนะครับ แอโรบอดี้นะครับผม นี่ดึงไฟอยู่นิดหน่อยครับผมนะ แบตก็ยังบ่ทันได้ชาร์จดอกนะครับผม นี่ แบตหนึ่งโมดูลนะครับ แล้วก็ระบบ MPPT ชาร์จ รองรับแผงตัวนี้รองรับแผงได้ถึง 18 แผ่นนะครับ 18 แผ่น 18 แผ่นนะครับผม อนุกรมชุดละสาม หกชุดนะครับ นี่ก็ระบบโปรเทคชันนะครับ เซิร์ชกันฟ้าดินกาวคือเรานะครับ นะครับ อันนี้แผง อันนี้ AC นะครับ แล้วก็ติดมิเตอร์พร้อมๆ นี่ เริ่มใหม่เลยนะครับ นี่ เริ่มใหม่เลย ยังบ่ทันได้ เดี๋ยวจะกลับปรับมาเป็นศูนย์เบิดนี่หมุนนะ อันนี้หมุนนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ หมุนนะ แต่อาจจะเริ่มแฟลชนะจักหน่อย เริ่มไฟ นี่นะครับ จะได้รู้ว่าแต่ละเดือนนะครับ ใช้ไฟไปกี่หน่วย กี่หน่วย ถ้าเปรียบไฟฟ้าแล้วก็เสียค่าไฟเดือนละจักบาทนะครับ นะครับ ตัวนี้ ใช้งานแบบหนักๆ ได้เลยตัวนี้นะครับ ทีวี พัดลม แอร์ สบายๆ นะครับ 24 ชั่วโมงเลย แอร์ ตู้เย็นนี่สบายนี่ เพิ่นเฮ็ดไว้สำหรับแอร์เนาะ นี่บ้านใหม่สำหรับพวกทีวี นี่ครับ นี่ครับ ใช้กันแบบยาวๆ เลยนะครับผม บ้านพักตากอากาศ โอ้ สร้างเบิดเป็นล้านครับ วิวสวย บรรยากาศสวย คือเก่าครับ หม่องใดหม่องหั้น ทีมงานทำเที่ยง มืดคือเก่า ที่นี่นะครับ เพิ่นกะลูกค้า ทั้งเปิดงาน ทั้งปิดงานเลย ทั้งแต่มาเริ่มงาน เพิ่นก็เลี้ยงน้ำฟองนะครับ แล้วก็ปิดงานอีก โอ้ ขอบพระคุณหลายๆ เลยนะครับผม นี่ก็ นี่ อันนั้นก็เป็นแท็งก์น้ำนะครับ แท็งก์น้ำเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ นี่ เดี๋ยวผมให้ไปเบิ่งไกลๆ อันนี้เป็นระบบใหญ่เลยนะครับ ถือว่าเป็นระบบใหญ่เลยแหละ ใหญ่ ท่านใดนะครับ วันนี้วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ท่านใดสั่งโปรนะครับ ค่ำคืนนี้เที่ยงคืนนะครับ โปรโมชั่น 10,000 บาทนะครับ ไอตัวโปรนะ บ่แม่นชุดนี้นะครับ ชุดนี้เป็นแสนนะ นี่ครับ นี่นะ นี่สว่างไสวทั่วเลยนะครับผม อันนี้เป็นชุดใช้งานแบบหนักเลย พวกแอร์ พวกทีวี ตู้เย็น เชื่อมเหล็กพวกนี้ ที่มันเชื่อมไปเมื่อกี้แหละ แต่อันนี้กลางคืนบ่อยากให้เทสหลาย เพราะว่าแบตจะไม่ได้โดนชาร์จไฟเลยนะครับ แบตเตอรี่นะ ก็ติดเสร็จก็ลองเลยนะครับ ลองกำลังเลย แต่ก็เดี๋ยวมาใส่แบตอีกโมดูลหนึ่งนะครับ ก็จะเทสอีกรอบหนึ่ง อ้าว สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลย
สายมาใช้ก่อน
นะครับ ที่เบอร์ 0964975827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะ บ่มีไอดีนะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์เลยที่เบอร์ 0642713876 นะครับ กันตภณโซลาร์เซลล์ แล้วก็ เอาง่ายๆ เดี๋ยวผมเห็นน้ำอุ่นแวบๆ อยู่ของน้ำ มีน้ำอุ่นด้วย แต่ไม่มีน้ำ นี่ ห้องน้ำ นี่นะ เบรกเกอร์น้ำอุ่นนะ นี่ นี่ครับผม ไม่รู้แกต่อหรือยัง นี่ เทสตัดเทสอะไรได้เลยนะครับ มันต้องมีน้ำครับ มันถึงจะเปิดได้นะ ยังไม่มีน้ำเข้าเลย แต่ว่าทำงานแล้วเสียงดังแต๊กแล้วเมื่อกี้เนาะ คือไฟเขาแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันมีน้ำเปิดไอตัวสวิตช์ทำงานความร้อนนะ ครับผม ก็ อันนี้เพิ่นจ้างช่างมาต่างหากนะครับ ช่างไฟเดินทั้งบ้านเลยนะครับ ช่างไฟเดินทั้งบ้าน แล้วเราก็มาผลิตไฟเข้าในระบบนะครับ เป็นสายเมนให้นะครับผม ใส่ได้ทุกอย่างตัวนี้ แต่น้ำอุ่นบ่สมควรที่ใส่หลายตัวนะครับ ถ้าหลายตัวนี่มัน เพราะน้ำอุ่นมันกินไฟเยอะนะครับ ส่วนมากน้ำอุ่นนะผมจะให้ลูกค้าแยกเลย ถ้ามีไฟบ้านก็จะให้แยกไฟบ้าน แต่ถ้าจะใช้น้ำอุ่นก็ให้แยกเป็นแบบอีกชุดหนึ่ง ชุดใหญ่ เป็นชุดสำหรับน้ำอุ่น เพราะว่าอาบน้ำก็อาบบ่โดนนะครับ บ่เกินครึ่งชั่วโมงดอกเนาะ ผู้ใดอาบน้ำ แต่ว่าการอาบทีละทีหนึ่งน่ะมันกินไฟเยอะครับ มันดึงไฟเยอะนะครับ ดึงไฟมหาศาลเลย ระบบฮีตเตอร์ เขาเรียกว่าฮีตเตอร์ น้ำอุ่นนี่กินไฟมหาศาลเลยนะครับ น้ำอุ่นนี่กินไฟแบบดึงมหาศาลแน่นอน แต่ว่าถ้าอยู่บ้านไร่ไปนาสิต้องแยกเป็นอีกชุดหนึ่งสำหรับ แต่ว่าก็ไม่ได้อาบนานขนาดนั้น ก็เป็นชุดหนึ่งครับที่ชาร์จไว้สองสามแผงนะครับ แบตโมดูลหนึ่งแล้วอินเวอร์เตอร์สัก 3 กิโลวัตต์ 3 ถึง 5 นะครับ ต้อง 3 ถึง 5 นะ น้ำอุ่นนะ กินหลายนะ ต้องขนาดนั้นเลยนะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆ ท่านใดสนใจเพิ่น ท่านลูกค้าเพิ่น โอ้ กำลังเปิดถ่ายกล้องไฟใหม่ครับผม น้ำมันขึ้นบ้านนะครับนี่ สร้างเบิดเป็นล้านแล้ว นี่ เพิ่งเปิดเราก็มาแบบเปิดไฟจ้ำเลย ระบบเลยนะครับ นี่ทุกหลอดเลย ตัวนี้ลีเธียมสอดแจ้งแน่นอน ใช้งานหนักๆ สบาย จริงๆ เพิ่นก็คืออีกโมดูลหนึ่งนะ ผมมาใส่ให้โมดูลก่อน จริงๆ สองโมดูลนะครับ 12 กิโลวัตต์นะครับผม อินเวอร์เตอร์ก็ 12 กิโลวัตต์นะครับ 12,000 วัตต์ ก็ใช้งานหนักๆ สบายเลย นี่ หลังเป็น LED นะครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กพร้อมมัน ถ้าเชื่อมเหล็กขึ้น 5-6 พันอยู่แล้วครับ อย่างน้อยๆ ก็ 3-4 พันวัตต์นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมเก็บงานก่อนครับผม นี่ทีมงานหิ้วสายมาแล้ว เอา ขอบคุณครับผม